お前はもう死んでいる。何？
วันนี้แนนไม่อยู่ห้องนะครับผมคือผมมีแผนร้ายนะครับตอนนี้ตอนนี้แนนกำลังจะกลับห้องฉวยโอกาสตอนแนนไม่อยู่ห้องนะครับผมจะเตรียมอุปกรณ์ไว้รอนี่มีแก้วน้ำมีลูกโป่งตอนนี้ผมรัดเชือกฟางกับแก้วน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแน่นเลยตอนนี้ นี่หวังว่าคงแน่นหวังว่าคงไม่หลุดนะอันนี้ผมก็ทำเป็นบ่วงไว้เห็นไหมแผนการผม เห็นไหมรัดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผมทำแบบนี้เพื่ออะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าแนนเปิดประตูเข้ามาแก้วน้ำก็จะตกซึ่งผมจะเทน้ำเข้าไปในแก้วน้ำนะครับตอนนี้ยังไม่เทนะพอแนนเปิดประตูเข้ามาน้ำก็จะตกใส่หัวก็จะเปียกเออแล้วก็มีลูกโป่งใช่ไหม ลูกโป่งก็จะเป่าก่อนจะเอาสองเด้งเลยนะครับทุกคนจะเป่าแล้วเปิดประตูเข้ามามันก็จะเจาะตรงที่ไว้รองเท้าก็จะระเบิดโดนสองเด้งเข้าไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเป่าลูกโป่งก่อนนะครับทุกคน อ๋ออ๋อไม่มีแรงเป่าอะครับ หวังว่าคงไม่หลุดนะ โอเคเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมทุกคน อันนี้เป็นยวงแล้วก็เจาะมาโดนลูกโป่งแล้วก็ขึ้นมาอีกจะโดน แก้วน้ำกูตกละแก้วน้ำนะครับผมเห็นไหมเออเดี๋ยวผมเอาน้ำมาใส่ในแก้วน้ำให้เต็มก่อนนะครับทุกคนเนี่ยมันจะมาก่อน ใส่เต็มไหมวะ ใครที่อยากเห็นแนนหัวร้อนนะครับคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับผมดูให้จบแนนมันจะหัวร้อนจริงไหมนะครับทุกคนใครว่าหัวร้อนบวกหนึ่งมานะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงไป let's go เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยเปียกไหม
ไม่เปียก
เอ้า เฮ้ยทำไมไม่เปียกอ่ะ
ก็อยู่ตรงนี้
เปียกอยู่
ยังงงเลยเนี่ยไม่ได้ตกใจ ว้ากูขอมากูก็งงเหรออีหยังวะ ได้ยินแต่เสียงปัง แล้วมันมายังไงวะ
มึงเปิดกูเข้ามาเลยเหรอ
ก็ตั้งไว้ใส่มาให้
แล้วตังวันนี้
โอ้ยก็สิมั่นใจว่ามันจะถือหัว
อ๋อถ้าเต็งเข้ามาก็จะโดนหัวเมื่อกี้มันเข้ามายังไงวะ
แน่ โอ้ยไม่น่าเก่งกู
โอ้ ว่าจะเห็นเต็งไม่อาบน้ำเมื่อเช้าเขาเลยว่าจะเอา
อาบน้ำโยกนี่นี่
เฮ้ยโดนกระเป๋าเฮ้ยโน้ตบุ๊กกู
เป็นห่วงโน้ตบุ๊กได้บ่เป็นห่วงแน่น คือประเทศจวกใช่หนีแล้วล่ะ
ได้ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ฮะ อย่า อย่าทำ
ทากูใช่ไหมใช่ อืม ทากูใช่ไหม
เอ้า อย่า อย่า นี่มันหนังของจริง ยา
โอเคโอเค โอเค